วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกบทที่ 7 ป่าเมอร์มิวด้าออกล่า 4 หลังจากเพิ่งทราบข่าวจินซอยอนรีบย้อนกลับมาในทันทีปฏิบัติการจบแล้วหรอ นั่นคือสิ่งที่พวกเขารายงานเจ้าหน้าที่กำลังเดินทางกลับอีก 2-3 ชั่วโมงคงได้รู้ความจริงกันรายงานมีแค่นี้งั้นหรอผู้บัญชาการใหญ่พยักหน้ารับรายงานที่ส่งกลับมากระทันหันเต็มไปด้วยข้อสงสัยแต่อีกฝ่ายกำลังเดินทางกลับจึงไม่อาจถามทุกเรื่องผ่านวิทยุสนามแม้จะไม่อันตรายเท่าในป่าแต่ด้านนอกเบสแคมป์ก็ไม่ได้ปลอดภัยโดยสมบูรณ์ผู้บัญชาการใหญ่ออกคำสั่งกับบางหน่วยผ่านอุปกรณ์สื่อสารแบบมีสายเราได้รับรายงานว่าหน่วยพิเศษที่หายตัวไปถูกช่วยเหลือออกมาแล้วขอให้ทีมแพทย์เร่งมือเตรียมความพร้อมโดยด่วนสิ่งสุดท้ายที่โอวิกต้องทำก็คือเตรียมวิเคราะห์ข้อมูลจากภาคสนามหมายความว่าจินซอยอนมีงานหนักรออยู่ผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงทีมปฏิบัติการกลับมาแล้วจินซอยอนผู้อยู่ในละแวกเดียวกับเวรยามที่ส่งรายงานรีบหันหน้าไปยังทิศทางหนึ่งพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นเต็มทีเส้นขอบฟ้าสีม่วงค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามนุษย์กลุ่มหนึ่งทยอยปรากฏตัวจากเนินเขาในทิศเดียวกับป่าเมอร์มิวด้าเจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดมือทันทีรีบมองไปยังตำแหน่งดังกล่าวทีมปฏิบัติการ10คนบางคนกำลังแบกบางสิ่งคงเป็นหน่วยพิเศษที่หายตัวไปก่อนหน้านี้และท่ามกลางกลุ่มเจ้าหน้าที่ชายคนหนึ่งกำลังเดินในตำแหน่งกึ่งกลางประหนึ่งกำลังถูกคุ้มกันชายคนดังกล่าวแบกซากศพของสัตว์ประหลาดพาดไหล่ด้วยแขนข้างเดียวนั่นคือสัตว์ประหลาดงั้นหรอตัวใหญ่ชะมัดใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยเจ้าหน้าที่พากันส่งเสียงฮือฮาสายตาจ้องไปทางศพสัตว์ประหลาดมีเพียงคนเดียวที่จ้องชายผู้กำลังแบกศพจินซอยอนพี่สาวทีมวิจัยเตรียมตัวกันเสร็จหรือยังผมต้องปรับแต่งการตั้งค่าล่วงหน้า จองจีฮุนที่เตรียมสะสางงานสุดท้ายแวะมาหาจินซอยอนเพื่อขอความช่วยเหลือจากทีมวิจัยทว่าจินซอยอนกลับเอาแต่จ้องเส้นขอบฟ้าประหนึ่งคนหูหนวกนี่พี่สาว หลังจากเห็นสีหน้าของจินซอยอนจางจีฮุนหมดคำจะพูดต้องเป็นของฉันจองจีฮุนสะดุ้งเฮือกคล้ายกับความเย็นกำลังแผ่ซ่านไปทั่วแผ่นหลังเมื่อลองมานึกดูบริษัทนี้มีแต่พวกโรคจิตจริงๆ นี่มันอะไรกันเต็นท์จำนวนมากถูกกางบนที่โล่งจนเด่นสะดุดตามองยังไงก็รู้ว่าเป็นค่ายทหารระหว่างเต็นท์ใหญ่มีรถคันหนึ่งจอดอยู่พิจารณาจากเสาอากาศคงเป็นรถบรรทุกอุปกรณ์สื่อสารหรือไม่ก็สำรวจเล่นขับรถแบบนี้ไปไหนมาไหนถ้าถูกชาวต่างโลกจับได้จะทำยังไงจากมุมมองของชาวต่างโลกไม่ว่ายังไงรถคันนี้ก็ดูมีพิรุธมากฉันคิดแบบนั้นในตอนแรกแต่เมื่อพิจารณาสภาพแวดล้อมอย่างถี่ถ้วนฉันสังเกตเห็นจุดคัดกรองคนเข้าออกในรัศมีกว้างพยายามปกปิดแล้วสินะ นั่นเจ้าหน้าที่ของเราอาจจะเป็นพลเรือนหรือไม่ก็ฮวานแบกสัตว์ประหลาดนั่นคนเดียวไหวหรอ ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของเราอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าคนของโอวิกจะยังไม่ทราบสถานการณ์โดยละเอียดสำหรับฉันแบบนี้ก็ดีแล้วเพราะไม่อยากให้มีข่าวลือแปลกๆแพร่ออกไปจนชีวิตวุ่นวายหากเป็นไปได้ฉันก็อยากให้ทุกสิ่งถูกปิดเป็นความลับแต่จะหวังถึงขั้นนั้นก็คงยากขณะครุ่นคิดฉันเดินผ่านค่ายทหารทุกครั้งที่มีคนเห็นพวกเขาจะหยุดทำงานและเหลียวหลังกลับมามองทันใดนั้นทีมปฏิบัติการคนหนึ่งเดินเข้าไปในเต็นท์ซ่อมบำรุงไม่นานก็มีเสียงบ่นดังออกมา มันยิงไม่ออกตั้งแต่นัดแรกหมายถึงกระสุนไม่พุ่งออกจากลำกล้องงั้นหรอปืนพวกนี้ใช้ได้แน่หรอแค่ทำจากพลาสติกก็น่าหงุดหงิดมากแล้วนี่ยังยิงไม่ออกอีกรู้งี้พกหนังสติ๊กไปแทนดีกว่าวิศวกรเอี้ยงข้อสงสัยก่อนจะแยกปืนออกมาตรวจสภาพสลักตรงนี้เปียกชุ่มไปหมดทำตกน้ำที่ไหนมา หายังไม่ได้เข้าใกล้แหล่งน้ำเลยแน่นอนอยู่แล้วเพราะนั่นเป็นฝีมือของฉันเมื่อเห็นปากกระบอกปืนจะรีบใช้ภาษารูนก่อนที่ไกปืนจะถูกเหนี่ยวเดาได้ไม่ยากว่าทางนั้นจะกระหน่ำยิงเข้ามาฉันจึงเตรียมรับมือเอาไว้ล่วงหน้าเกือบได้กินกระสุนเปลี่ยนดวงชะตาเข้าไปแล้วแม้จะไม่แสดงออกแต่ฉันตกใจพอสมควรเดินผ่านหน้าค่ายทหารที่กำลังวุ่นวายฉันตัดสินใจตรงดิ่งกับสำนักงานทันทีระหว่างทางฉันพบจินซอยอนเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยหรอคุณคังซอนฮูเดี๋ยวนะสายตานั่นมันอะไรฉันถึงกับขนลุกสายตาของจินซอยอนเหมือนกับพวกสัตว์กินเนื้อไม่มีผิดคล้ายกับเสือพูม่าต่างโลกที่เคยจ้องจะเขมือบฉันจินซอยอนรีบส่ายหน้าเพื่อดึงสติฉันไม่คิดว่าคุณจะทำจริงๆก็บอกไปแล้วว่าจะทำเชื่อใจคนยากจังนะฉันเป็นนักวิจัยพื้นฐานคือการตั้งคำถามในเวลาเดียวกันทีมแพทย์ลากเปลสนามผ่านไปขอทางหน่อยกำลังเคลื่อนย้ายคนเจ็บสัญญาณชีพเป็นยังไงบ้างไม่ร้ายแรงกำลังพาไปตรวจสุขภาพเห็นจินซอยอนหันไปมองฉันคิดว่าควรบอกให้เธอรู้ทุกคนปลอดภัยดีคุณซอนฮูช่วยไว้สินะคะขอบคุณมากมี3คนที่อาการน่าเป็นห่วงถึงผมจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วในป่าแต่ก็ยังมีภาวะขาดสารอาหารรีบดูแลพวกเขาก่อนขอบคุณค่ะฉันคงทำได้แค่พูดคำว่าขอบคุณฉันพยักหน้ารับและเดินตรงไปตามทางถึงจะไม่แสดงออกแต่สิ่งที่อยู่บนบ่านั่นหนักเอาการอยากรีบวางใจแทบขาดทว่าใครบางคนมาขวางทางฉันอีกครั้ง วางลงเดี๋ยวนี้ ฉันสับสนเล็กน้อยก่อนจะหันไปยังทิศทางของเสียงและพบเจ้าหน้าที่หน้าเด็กคนหนึ่งกำลังฝืนทำหน้าเข้มพิจารณาจากชุดที่สวมน่าจะเป็นพนักงานมากกว่าเจ้าหน้าที่ตามกฎแล้ววัตถุต่างโลกทั้งหมดเป็นกรรมสิทธิ์ของโอวิกหากบริษัทจะเรียกคืนคุณก็ต้องนำกลับมาผัว ยังไม่ทันพูดจบใครบางคนวิ่งเข้ามาและตบเข้าที่ท้ายทอยเป็นคนที่ฉันคุ้นหน้าดีเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับคุณคังซอนฮูผมคือหัวหน้าแผนกยุทธศาสตร์จองจีฮุนครับ จำได้ขอบคุณครับและต้องขอโทษที่เสียมารยาทจองจีฮุนโค้งศีรษะลงเด็กหนุ่มด้านข้างถูกมือของจองจีฮุนกดหัวให้ก้มโดยไม่ทราบสาเหตุหมอนี่เป็นเด็กใหม่นะครับกำลังเรียนรู้งานอยู่ ได้ยินว่าเป็นกฎสรุปแล้วมันยังไง นั่นคือกรณีที่บริษัทเราเรียกคืนครับ หากเป็นเช่นนั้น จะมีการนัดพบอย่างเป็นทางการในภายหลังสำหรับตอนนี้คุณคังซอนฮูเป็นเจ้าของของซากอย่างถูกต้องครับ ผมขอรับประกันและจะรับผิดชอบเรื่องนี้เอง ไม่ได้ตอบอะไรฉันแค่พยักหน้ารับและเดินไปจนพ้นเขตทหาร เด็กใหม่สินะ หลังจากนี้โดนสวดยาวแน่ ใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมง ฉันกลับมาที่กระท่อม ตึง วางสัมภาระลงบนพื้น ฉันรู้สึกเหมือนไหล่จะหลุด กลับไปให้โอวิกช่วยรักษาดีไหม ฉันส่ายหน้ากวาดตามองรางวัลจากการล่า ประกอบไปด้วยด้ายที่พันรังไหม เปลือกของแข็งรังไหมและซากปรสิต หากต้องการนำด้ายมาใช้งานจำเป็นต้องผ่านกระบวนการอีกเล็กน้อย ฉันจึงวางเอาไว้ในห้องเก็บของ เปลือกของรังไหมจะถูกนำไปตากแห้งและนำมาทำเป็นเสื้อโค้ท มันแข็งถึงขนาดที่มีดของฉันไม่อาจสร้างรอยขีดข่วน แต่มีน้ำหนักเบาและยืดหยุ่นมาก และชิ้นสุดท้ายสำคัญที่สุด แขนใบมีดที่เหมือนกับขาหน้าของตั๊กแตนตำข้าว หลังจากหยิบข้างหนึ่งขึ้นมาแกว่ง ต้นไม้เล็กๆหน้ากระท่อมถูกฟันขาดทันที รอยตัดเรียบเนียนราวกับใช้กระดาษทรายขัด อาวุธของปรสิตคมเหมือนหินดำแข็งเหมือนเหล็ก สิ่งที่น่าตกใจก็คือมันเป็นโลหะจริงๆ แถมยังปล่อยแก๊สกัดกร่อนโลหะ หรือกล่าวได้ว่านี่คือโลหะชีวภาพที่มีภูมิคุ้มกันแก๊สกัดกร่อน โดยทั่วไปแล้วความคมและความคงทนมักจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ยิ่งคมมากความคงทนก็จะยิ่งต่ำ อุปกรณ์ที่ไม่คงทนจะไม่มีคุณค่าในการสำรวจ กล่าวคือใบมีดชนิดนี้เป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม ต้องหาวิธีแปรรูป เหตุผลที่ฉันไม่เคยทำเรื่องนี้สำเร็จในสมัยยังดิ้นรนในต่างโลก เพราะภายใต้สภาพแวดล้อมดังกล่าวค่อนข้างยากที่จะหาวิธีและเครื่องมือสำหรับแปรรูปเป็นอาวุธ แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว หมู่บ้านเบสแคมป์อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ และเดินถัดไปอีกไม่กี่ก้าวก็เป็นใจกลางกรุงโซล ซากศพที่เหลือยังนำมาทำประโยชน์ ฉันจึงใส่ถุงและวางเอาไว้ด้านหลังกระท่อม ในเขตรกร้างของต่างโลกกระบวนการเน่าเปื่อยจะเกิดขึ้นช้ากว่าปกติ สามารถปล่อยศพทิ้งไว้ได้นานหลายสัปดาห์ เตรียมการเสร็จสิ้น ฉันนั่งลงและพูดกับลิลลี่ที่กำลังจ้องหน้า แม้จะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ฉันคือคนที่พูดกับลูกโป่งอยู่นานหลายปี อย่างน้อยลิลลี่ก็ยังเป็นมนุษย์ เธออยากเป็นวิลสันไหม วิลสัน ซีซั่น 2144 เมื่อเห็นลิลลี่เอียงคอฉงน ฉันขำแห้งทันที รู้สึกเขินมุกตัวเองจนอยากจะลุกออกจากเก้าอี้เตรียมออกไปชำระล้างร่างกาย อย่างไรก็ดีฉันพบว่าสีหน้าของลิลลี่ค่อนข้างประหลาด คล้ายกับกำลังอมทุกข์กลุ้มใจหรือเตรียมการตัดสินใจในบางสิ่ง คิดอะไรอยู่กันแน่ ลิลลี่นึกทบทวนเหตุการณ์ในป่าอีกครั้ง ก่อนจะออกจากป่าคังซอนฮูที่เพิ่งล่าปรสิตสำเร็จเงยหน้ามองรังไหมที่ว่างเปล่า สีหน้าเปลี่ยนไปด้วยความสุข ลิลลี่เองก็ทราบว่าเปลือกของดักแด้มีคุณค่ามากเพียงใด ชึบ คังซอนฮูตัดเปลือกดักแด้ด้วยแขนใบมีดของปรสิต ลิลลี่มองฉากดังกล่าวพร้อมกับตั้งคำถาม เหลือเอาไว้ทำไม ดักแด้มีน้ำหนักเบาและถ้าพับก็จะไม่กินพื้นที่ แต่คังซอนฮูไม่คิดจะนำดักแด้เปล่ากลับไปทั้งหมด ยังเหลือบางส่วนทิ้งเอาไว้ที่หัวใจแห่งป่า ลิลลี่เข้าใจความหมายทันที เพื่อช่วยป่า แม้ปรสิตจะถูกกำจัดอย่างรวดเร็ว แต่ในสายตาของลิลลี่ ป่านี้กำลังจะตาย สารอาหารถูกแย่งชิงไปเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงเท่านั้น ป่าที่ตั้งอยู่ในเขตรกร้างกลับลงทุนสร้างกำแพงเถาวัลย์รอบทิศเพื่อช่วยคังซอนฮู พฤติกรรมดังกล่าวสิ้นเปลืองพลังงานมหาศาล ป่ากำลังขาดแคลนสารอาหารอย่างหนัก อย่างไรก็ดีสารอาหารบางส่วนที่ปรสิตแย่งชิงไปยังหลงเหลืออยู่ในดักแด้ เพราะปรสิตตายก่อนที่จะได้กินดักแด้ ดังนั้นหากดักแด้อยู่ใกล้กับหัวใจป่า ยังมีโอกาสที่ป่าจะฟื้นฟูพลังงานกลับมาจนเพียงพอสำหรับการอยู่รอด คังซอนฮูคิดไกลถึงเพียงนั้น เต็มใจสละสิ่งสำคัญเพื่อให้ป่ายังดำรงอยู่ได้ แกะหนุ่มสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของป่าเมอร์บิวด้าใช้ศีรษะถูไถกับขาของคังซอนฮูเพื่อแสดงความขอบคุณ คังซอนฮูยิ้มพร้อมกับลูบศีรษะของมัน ขอแค่ทุกครั้งที่ฉันเข้ามาในป่าได้โปรดอย่าหัวเสีย ไม่ต้องการอย่างอื่นนอกจากนี้แล้ว เธอไม่เข้าใจความหมายแต่พอจะเดาได้ว่าในอนาคต ป่าเมอร์วิลด้าจะให้ความร่วมมือกับคังซอนฮูอย่างเต็มที่ไตร่ตรองเสร็จลิลลี่มองไปทางคังซอนฮูที่เพิ่งกลับมาจากบ่อน้ำพุเล็กๆ ชายหนุ่มเช็ดคราบเปียกด้วยผ้าขนหนู จากนั้นก็เดินไปนอนบนเก้าอี้ยาวหน้ากระท่อม เธอตัดสินใจได้แล้ว ชายคนนี้มีคุณสมบัติเหมาะสมแก่การเป็นผู้ปกครอง ไม่สิ อาจจะเหนือกว่านั้นอีก ไม่จำเป็นต้องประวิงเวลาอีกต่อไป ความกังวลอันยาวนานในที่สุดก็ถึงคราวตัดสินใจ ลิลลี่ลุกออกจากที่นั่ง สองมือประสานกันที่ด้านหน้าขณะเดินเข้าไปหาคังซอนฮูด้วยย่างก้าวที่นุ่มนวล คังซอนฮูยังคงนอนอยู่ในสภาพหมวกปิดหน้า ไม่มีการตอบสนองแม้จะรู้ว่าลิลลี่ใกล้เข้ามา ไว้ใจเราขนาดนั้นเชียว ลิลลี่ผู้เข้าประชิดตัวก็มองชายหนุ่มสักพัก งับ เธอกัดที่นิ้วของเขา